สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกับดรวัลลภนะคะ เป็นประจำทุกวันอังคารและวันพุธค่ะ สี่ทุ่มยี่สิบโดยประมาณทางช่อง I-News Channel นะคะ ฟลุกสาวิตรีสารวาสค่ะ และกูรูประจำรายการของเราอาจารย์ดรวัลลภปิยมโนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อาจารย์อย่าเครียด ทำไมคะ ถ่ายไม่ออก
ไม่อ่านภาษากายเพราะอะไร
ถ้ามองหนูมองก็ถ่ายไม่ออก ท้องผูก
ยืนหยัดกัดฟันสู้
ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้มันถ่ายไม่ออกเลยอ่ะ
เมื่อกี้ยืนมายืนหยัดแล้วก็กัดฟันสู้
อ๋อ อาจารย์กำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าให้ยืนหยัดและกัดฟันสู้กับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ
นี่ไงภาษา Thai
วันนี้อาจารย์เลยตั้งประเด็นให้คุณผู้ชมค่ะ โทรเข้ามาในรายการและพูดคุยกับเรานะคะว่าในวิกฤตการณ์น้ำท่วมขนาดนี้ มีข้อดีอะไรบ้าง คุณเห็นข้อดีอะไรบ้าง โทรเข้ามาได้ค่ะ หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้า หรือส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ มีข้อดีอะไรบ้างคะอาจารย์
เนี่ยเก้าสามสี่เก้าสองห้าแปด อย่างน้อยทำให้เราเข้าใจสัจธรรมตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ตอนนี้ต้องพึ่งตัวเองก่อน ฟังข่าวนี้ วันนี้บอกว่าหุยเขตบ้านเรา กำลังจะรอด พอวันพรุ่งนี้ เขตบ้านเราเป็นพื้นที่รับน้ำ มันต่างกันลิบลับเลย
จริงๆแล้วเจ็บใจสุดกับบ้านผมไม่ท่วมที
อาจารย์ทำ ที่กั้นอะไรบ้างยังคะ
เบาแล้วไม่ทำอะไรกระสอบทรายไม่มี
อาจารย์รออยู่ไหมคะ
รอ
รออยู่นะคะ คนที่พูดกับฟุกคนสุดท้ายนี่น้ำท่วมเท่าอก
ก็ดีแล้ว
พูดว่ารออยู่
จะร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกัน
จะดีเหรออาจารย์ มันท่วมเยอะเกินนะเท่าอก
อย่างน้อยนะที่ทุกวันนี้ทำให้ผมมองชัดเจน ว่าเราต้องเปลี่ยนเรื่องของ โครงการหรือ รายการ ที่พยายามบอก <coughs> มองโลกแง่ดีไว้ คือทุกวันนี้เนี่ยแม้แต่สื่อนะฮะ เป็นตัวทำให้คนเป็นโรคประสาทเยอะสุด
อืม
ไปถ่ายในเรื่องน่ากลัวเมื่อวานผมว่าคือเมื่อวานผมวิเคราะห์มาออกทีวีที่นี่นะฮะก่อนก่อนมาเนี่ยผมวิเคราะห์ว่าเราปลอดภัยแล้ว เพราะผมไปสุโขทัยมาน้ำแห้งหมดเลย
ค่ะ
นะไปนครสวรรค์มาน้ำก็แห้งอีกไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
ไปอยุธยา ก็เกือบแห้งหมด
น้อยลง
เกือบแห้งหมดเลยฮะ
เกือบแห้งหมดแล้วเขาก็ฟื้นฟูกันแล้ว
ฮะ
ค่ะ
เขาสบายหมดแล้วมีแต่ขยะที่ต้อง จัดการอะไรเงี้ยนะฮะ
เก็บ ค่ะ
นะ ก็แปลว่ามันปลอดภัยแล้วไงเมื่อวานเมื่อคืนผมเลยมาบอกว่าคุณผู้ชมเราต้องเตรียมตัวดีใจแล้ว
ค่ะ
พอกลับบ้านเอ้าข่าวมาโอ้ยไอ้คลองสามวาเป็นงี้หรือจะอย่างนี้เป็นงี้โอ้โหแล้วพรุ่งนี้ ในในอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ท่วมกรุงทั้งกรุงอะไรเงี้ยโอ้โหสื่อแล้วก็ไปโอ้จะท่วมตรงนี้จะท่วมนี้ อะไรกันไม่รู้ว่าใส่ร้ายกันอยู่เรื่อย
ค่ะ
เมื่อไหร่เราพูดแต่เรื่องร้ายๆนี่แหละครับเกิดขึ้น เราไม่มองสัญลักษณ์ของน้ำมาเนี่ยเขาบอกว่าให้ใจเย็นๆนะที่เราทะเลาะกันเนี่ยเนี่ยไม่รู้จะมองแง่ดี
ใครทะเลาะกันก็ซัดลงไปทะเลให้หมดเลยน้ำซัดลงไป
ให้น้ำเย็นรูปไล้แล้วต้อง
อ้าว นึกนึกว่าใครทะเลาะกันก็ซัดทั้งคู่ลงไปในทะเลเลย
ให้ช่วยกัน
น่าจะดีเหมือนกัน
มันก็หมดไปทั้งประเทศเลย
อ้าว
แม่ใจดำใจร้ายดูนะฮะ ที่ผมดูโทรทัศน์มีเจ้าวาดมาบอกเนี่ยพูดคำน่ารักมากเลยนะ
ค่ะ
บอกว่าพวกสัตว์ทั้งหลายหนีมาที่วัดเนี่ย หมูไก่หรือสุนัขแมวไก่เนี่ยอยู่ด้วยกันได้หมดเลย
ค่ะ
แต่ทำไมคนยังอยู่ด้วยกันไม่ได้
ปกติพวกไก่หมาแมวอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้
ทีนี้เขาก็รู้ว่ามันเกิดภาวะน้ำท่วมขนาดนี้คงต้องอยู่ด้วยกันไปก่อน
น้ำท่วม นะฮะ แม้ทั้งทุกวันนี้โอ้โหผมอยู่กับไอ้ ไอ้ญาติแต่ละคนยังอยู่กับไอ้
อยู่ไม่ได้
เขาเลยนะ ไอ้อะไรนะที่มันโผล่มาปลาอะไรนะ ปลาไหล
ปลาอะไร ปลาไหล
มันโผล่มาจากรูมา
ค่ะ จริงเหรอคะว่าอาจารย์เหรอคะ
ไม่ใช่บ้านผมบ้านผมไม่ท่วมทีกับสุขุมวิทเนี่ย
อาจารย์รออยู่นะคะน้องน้ำคะ ไปบ้านอาจารย์เถอะค่ะ
มาเลยมาเลย
นะคะไม่ต้องไปเข้าบ้านอื่นนะคะ
มันร้อนเหลือเกิน นะฮะ
นี่ต้องเขียนจดหมายถึงน้องน้ำก่อน
แล้วแถวนี้ก็ไม่ท่วมอีกลาดพร้าว
ไม่ต้องท่วมค่ะเพราะไม่รอไปก่อนได้เลยถ้าใครรีบ <laughs> ใครรีบว่าแบบรออยู่รออยู่รอน้ำท่วมอยู่ไปบ้านนั้นก่อนเลยต้องบอกว่าไม่รอแล้วทีนี้
เราผมมองใฝ่ฝันนะฮะ คือผมจะไปที่เวนิสหลายครั้งแล้วก็ไปที่ ยุโรปบ่อยมากเลยผมเป็นคนชอบเที่ยว
จะไป เมืองแบบว่ามีน้ำเยอะๆเมืองที่เป็นเป็นเกาะ
นะ โอ้โหสวยงามบ้านเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวเมื่อก่อนเราว่าเวนิสตอนตะวันออกไง เพราะตอนนี้คลองมาเนี่ยหลายหมาย ไอ้สกปรกอะ
ค่ะ
เจ็บใจผมก็เพิ่งมารู้นะฮะไปดูคลองแสนแสบที่วันนี้ก็มาจากมสว น้ำก็ไม่เอ่อไม่เจิงไม่นองอะไรเลย พอไปกินข้าวที่สีลมวิลเลจก็ มาบ่นกับไอ้ ไอ้เจ้าของร้าน เขาบอกโอ้ยอาจารย์ตรงแสนแสบตรงมสวมันถ้ามันท่วมมันลงไปที่ ที่คือมันต้องออกไปทางนู้นไม่ใช่อยู่แถวคลองแสนแสบนี่มันมีหลายคลองนะ
ค่ะมีแยกเยอะ
ถ้าออกทะเลต้องไปทางนู้นนะ
ค่ะ
เขาบอกเนี่ยถ้าถ้านี้ขึ้นมาจะไปโดนไอ้ข้างใน
ค่ะ
มันคือวกกลับนะ คืออยากให้มัน ลงหมดแล้วแล้วไอ้กลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นสกปรกเนี่ยเอาออกหมด
ค่ะ
ให้มันใส สักหน่อย
อืม
แล้วก็สร้างไอ้ไอ้อะไรคอนกรีตเนี่ยอยู่สองรอบเลยนะเดินแล้วก็มีเรือล่องแต่นี้เราจะเป็นเวนิสอย่างแท้จริง
อืม
ให้มันสวยงามไปเลยฮะ
นี่เห็นแง่ดีขึ้นมาเลยทันที
เยอะแยะหมดเลย
นะคะเป็นแง่ดีที่เข้ามาในชีวิตของเรา
ผมไปช่วยบ้านเพื่อนหลายคนแล้วก็ช่วย
ค่ะ
บ้านดรจิตราด้วย
ค่ะ
นะปรากฏเธอนี่จัดของแบบยุ่งหมดเลยตอนนี้ไม่มีให้จัดแล้วน้ำจัดให้หมดเลย เธอขนาดพูดเลยนะว่าบ้านเธอถ้าท่วมกรุงเทพไม่มีเหลือ
อาจารย์จิตราบ้านอยู่แถวไหนคะ
นะฮะอยู่แถวลำธา
ท่วมไปแล้ว
เปล่าเธอมั่นใจเพราะอะไรคือยกไอ้บ้านของเธอเฉพาะบ้านเนี่ย
ค่ะ ตัวบ้าน
มันยกสูงที่สุดเลย
ค่ะ
เพราะนั้นเธอมั่นใจแน่ไม่มีทางท่วม
อืม
แต่ว่าโชคดีโชคดีเธอกลับมาจากต่างประเทศนะฮะเมื่อวัน วันอาทิตย์พอดีนะฮะน้ำเพิ่งเริ่มตุ๊บตุ๊บตุ๊บขึ้นมา ก็มาตั้งหลักทันพอหลังจากนั้นบอกบอกผมผมสอนเรื่องหัวเราะเสร็จเนี่ยบอกผมว่าน้ำขึ้นมาประมาณสักยี่สิบสามสิบเซนแล้วตาตุ่มแล้วเนี่ย ผมบอกรีบออกมาเถอะ แม่ที่แรกไม่ยอมออก นะฮะ นี่คือใครก็ขอบคุณผมมากนะ คือคนที่ยึดติดเนี่ยคือสัตว์ทั้งหลายนะมันหนีน้ำหมดนะ มีมนุษย์อย่างเดียวนะฮะที่ไม่หนี เพราะมนุษย์เป็นขาดสัญชาตญาณการอยู่รอดเนี่ย
ค่ะ
แล้วไม่อยากจะพูดไปใส่ คนที่เสียชีวิตนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากเรื่องของ อะไรนะไหม
ยังยึดติดอยู่กับทรัพย์สิน
ก็น่าเสียแต่ว่าตายเพราะอะไร
ไปเพราะความโลภเหรอคะ
ไฟดูด
อ๋อไฟดูดสาเหตุคือไฟช็อต
ไฟช็อต
คือหลายๆ
เพราะ
หลาย ๆ คนเขาบอกว่า ถึงแม้ว่าบ้านถึงแม้ว่าบ้านเราจะตัดไฟแล้วเนี่ย
อันตรายสุดเลยฮะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบ้านอื่นเขาจะตัดด้วย
ครับมันโดนเป็นเมตรได้เลยนะ
ค่ะ
แล้วบางทีเรานึกว่าตัดไฟข้างในข้างนอกอาจจะมีปั๊มน้ำ อาจจะมีกลิ่งยังยังไม่ตัดอยู่
ค่ะ
เรานี่ต้องรู้จักตัดให้เป็นฮะตั้งแต่คัดเอานอกคัดเอาในอย่างเงี้ยทุกอย่าง
อืม
ก็มัวแต่นึกถึงไอ้ทรัพย์สินเงินทองแม้แต่ผู้ใหญ่ที่รู้จักคนหนึ่งอยู่ตรงละกำอะไรบางอะไร ไอ้ลำลูกกา
ค่ะ
ไม่ยอมออกอยู่ชั้นสองเพราะบอกว่าโอ้แถวนี้ไอ้คือไอ้บ้านแกมีทรัพย์สินเยอะเนี่ย
ค่ะ
เพราะแถวนี้โอ้โหโจรโจรมาชุกชุมเนี่ย
ชุกชุมค่ะ
คือเป็นอย่างเดียวนะที่ไปกันไม่รอดมนุษย์นี่คือ หวงทรัพย์สมบัติผมถามว่า ถ้าบ้านยังอยู่รถยังอยู่ทรัพย์สมบัติยังอยู่แต่ชีวิตเราหมดมันมีอะไร
ก็ไม่ได้ใช้สิ่งที่ยังอยู่
ฮะ หรือแม้แต่เราไม่ตายนะฮะแต่จิตวิญญาณเราถูกทำลายคือซึมเศร้าไปแล้วหรือสภาพจิตชีวิตเสียหมดนะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยนะเป็นโรคสมองเสื่อมหรือโรคเส้นประสาทแตกเนี่ยเพราะความเครียดเนี่ยเพราะทุกวันนี้บนบนนั่งความดันสูงมากเครียดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าบ้านยังอยู่รถยังอยู่มีประโยชน์อะไร
ค่ะ
แทนที่จะมองโลกแง่ดีซะหรืออย่างน้อยไม่มองโลกแง่ดีก็ คือเราไอ้ครั้งนี้เป็นเรื่องมองโลกแง่ร้ายจริงนะครับแต่เรามองโลกแง่ดีพบก็จะมองกลางๆเนี่ย
อืม
จำไว้ว่าให้คิดสวนทางกับความคิดที่เราคิดเรื่องอะไร นะฮะก็จะอยู่ในตัวความคิดเป็นกลาง
ค่ะ
เพราะความคิดเป็นกลางผมก็มองนะฮะ ว่าจริงๆโทษรัฐบาลไม่ได้เลย เพราะครั้งนี้คำนวณไม่ได้จริง นะฮะ ตอนที่เอามาพูดถ้าฟุกจำได้นะบอกว่าตรงนี้ไม่ท่วมตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ไม่เป็นไร พอขึ้นมาสมมติบอกไม่ท่วมเนี่ยพอท่วมสักสมมตินะฮะสักสามสิบเซน ถูกด่ายับเยิน
ค่ะ
พอบอกท่วมสักห้าสิบเซน ท่วมหนึ่งเมตรถูกด่า ตอนที่ ป <coughs> ปสบอกว่านี้นี่ทนด่ายับเยินนะ เขาเลยกลายเป็นว่าต้องมาเล่นการเมืองบอกต้องพูดให้มัน the worst คือสิ่งที่เลวร้ายสุดที่เกิดขึ้น จะเป็น scenario ที่ว่าเป็นภาพ scenario คือเลวร้ายสุดที่เกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำน้ำตัวนี้ไม่ท่วมก็บอกว่าต้องอพยพต้องเตรียมตัวต้องเฝ้าระวัง ตายเลยครับทุกวันนี้ไปเฝ้าระวังไปมองน้ำนั่งมองน้ำทั้งเลยตรงนี้น้ำมันพุ่งขึ้นมาตัวเองเลย
ทุกวันนี้หลายๆคนพอผ่านคลอง
ประสาทร้อนเลย ฮะ
มองน้ำมองน้ำ
ฮะ
มองน้ำมาทุกคน
แล้วก็ไปตรวจน้ำไปตรงนั้นตรวจน้ำตรงนี้หรือแม้ตรวจคอมพิวเตอร์ไอ้น้ำตรงนี้ถ้าตรวจปลาวาฬนี่ไม่เป็นไรไงปลาวาฬที่ตรวจ
เมื่อวานน่ารัก
น่ารักมากนะ
ค่ะ
มันจะต้องไปทีละตัวทีละตัว
เข้า เข้าใจทำให้คนเข้าใจง่าย
โอ้โหสุดยอดอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำจริงนะ
มันเป็นคล้ายๆเป็นหน่วยงานค่ะ
แค่กลุ่มคนเนอะ
ถ้าเกิดว่าอยากดูนี่นะคะก็เข้าไป
น่ารักมาก
ในเอ่อ Google แล้วพิมพ์คำว่ารู้สู้ flood รู้สู้เป็นภาษา Thai แล้วก็
เออรู้สู้ฮะ
flood นะคะ F L O O D ค่ะก็เข้าไป
flood
มีสี่มีห้าตอนละ
อืมน่ารักมากทุกตอนคือเข้าใจง่ายๆแล้วก็ทำให้ไม่ตื่นตระหนกตกใจนะฮะต่างๆขึ้นมา เพราะฉะนั้น ไอ้
เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวให้ทีมงานของเราโหลดเอาไว้
ไอ้นี่คือ ฮะ
เผื่อเบรกหน้าเราจะเปิดให้ได้ชมนะคะรู้สู้ฟลัดตอนหนึ่ง
เบอร์ดีมากเลย อันนี้กลางๆดีมากเลยนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเรามองจริงแล้วไม่มีใครคือไม่เคยเกิดขึ้นคือ ถ้าพวกจำได้มาตั้งแต่ตอนแรกผมบอกว่ามีคนบอกว่าเทียบปีที่แล้วไม่ต้องเทียบไปมาเทียบเป็นปีสองห้าสามห้าบอกไม่ต้องเทียบนะฮะไปมาเทียบไปสองห้าสี่อะไรไม่รู้
สองห้าสามแปด
บอกไม่ต้องเทียบไปมาเทียบสองห้าสี่ห้า
สองห้าสองสี่แปดห้า
สองสี่แปดห้าฮะ
สองสี่แปดห้า
ไม่ต้องเทียบอะครั้งนี้หนักสุดแต่จริงอาจจะไม่หนักเท่ากับสองสี่แปดห้าได้ถ้าไม่ได้เกิดจากเขื่อน
ค่ะ
มาท่วมซ้ำ
ค่ะ
นะเขื่อนครั้งนี้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะจะบอกว่าภัยธรรมชาติแพ้คนทำลายชาตินะไม่รู้คนคิดยังไงแต่ก็มองโลกแง่ดีอ่ะ
ค่ะ
คือจริงแล้วถ้าพูดเรื่องเขื่อนนะพูดแล้วเจ็บใจเพราะผมเคยเรียนวิศวะมาก่อน
ค่ะ
ต่อให้เขื่อนล้นขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่แตก
อืม
คือไม่มีความจำเป็นจะต้องปล่อยน้ำออกจากเขื่อน
อืม
การปล่อยน้ำจากเขื่อนมีสองเหตุผลนั่นเองคือเขื่อนจะแตก
ค่ะ
เขื่อนร้าว มันไม่มีสัญลักษณ์เลยนั่นคือปล่อยเขื่อนนี้คือฉุกเฉินนะฮะ ปล่อยน้ำเขื่อนนี้ฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นถ้ารู้อย่างนี้ตอนนั้นน้ำมันพายุขึ้นมาอย่างเงี้ยปล่อยมันขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เออนองมันก็น้ำมันเต็มแก้วล้นแก้ว
ค่ะ
มันก็ไม่ทะลัก อ่ะช่างมาเถอะตอนนี้เรามา มามองแง่ดีนะฮะ
ค่ะ
ผมมองตรงเนี้ยโอ้โหบ้านเมืองเราจะใสสะอาดมาคลองเอ็มเป็นเน่าเอาออกหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันสร้างบ้านใหม่
มันชะล้างไปหมด
ใช่ แล้วดีกว่านั้นคือได้สร้าง สร้างไอ้ไอ้ไอ้ทางคลองนะฮะ ทุกอย่างแล้วถนนต้องสร้างให้มันมี มีหวังผังเมืองนะไม่ได้ไปไปกีดทางน้ำน้ำยังไงต้องไหลจากบนสู่ล่าง เพราะนั้นรัฐบาลมีโอกาสแค่ไม่เกินหกเดือน เพราะนั้นสร้างไม่ทันฮะ ก็รีบขุดคลองให้มากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
เพราะเราเมื่อก่อนไปตัดเอกไปปิดคลองหมดแล้วตั้งแต่ไม่มีเวนิสละ
อืม
ไปถนนแทนถนนแทนก็น้ำเรื่อยไปไหลทางไหนก็ต้องอยู่ตรงถนนแล้วก็มานั่งบ่นเรื่องอะไร
น้ำก็ต้องมาตามถนน
ฮะก็ไม่รู้จะลงดินตรงไหนไม่รู้จะลงคลองตรงไหนนะฮะเพราะนั้นไปโทษมันไม่ได้แล้วจะโทษรัฐบาลไม่ได้เพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
มันไม่สามารถขอเป็นโทษใช้ว่าภาษาอังกฤษแล้ว predict หรือ หรือวินิจฉัยหรือวิเคราะห์ได้ เพราะมันโผล่มาน้ำมันมาจากทุกแห่งหน ตรงนี้ปั๊บเดียวมันมีเหตุไอ้คันน้ำพังปั๊บบางคนไหลตรงนี้ทะลักตรงนี้แล้วคำนวณต้องลำบากมากแต่ผมถือว่า สอบผ่าน เพราะน้ำในกรุงเทพไม่ทะลักก็คือสุดยอดแล้ว คือเราจะมองเห็นนครสวรรค์เนี่ยผมเห็นชัดมากสุดเลยไปกั้นตรงนั้นน่ะทะลักเข้ามาแบบทีเดียวไม่ถึงชั่วโมงสองสามเมตรเลยนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นคือทะลัก แล้วแบบเชี่ยวกรากเลยนะอันนี้มันยังไหลแบบเจอน้องเจอน้องขึ้นมาเรื่อยนะอันนี้แปลว่าสุดยอดแล้วแต่ยัง ไอ้น้ำไหลยังมากกว่าน้ำท่วมอีก
ค่ะ
ด่ากันได้ทะเลาะกันได้ คือต่อให้ใครในโลกนี้ก็ไม่สามารถจะทำอะไรกับมันได้เลยเพราะมันเกิดขึ้นเป็นเขาเรียกภัยธรรมชาติ ญี่ปุ่นขนาดเจอสึนามิมาเยอะมาก ป้องกันอย่างสุดฤทธิ์เกิดนะปีนี้ก็ยังเกิด ไม่มีทางฮะต่อให้ปีนี้ทางทางเมืองไทยจะเกิดสึนามิอีกก็เป็นไม่ได้ใครไม่มีใครจะไปจะไปคำนวณได้ไม่มี ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นต่อแล้วเพราะนั้นจึงบอกว่าเราเองต้องร่วมใจกันสามัคคี ช่วยกันระดมสมองกันว่าจะทำไงสร้างอยู่ตรงนี้เราไม่มีสามารถจะชนะ ธรรมชาติได้ แต่ถามว่าจะอยู่กับธรรมชาติได้อย่างไร
อืม
อยู่กับน้ำได้อย่างไรเหมือนกับ กีฬาทุกชนิดเขามีไว้ซ้อม
ค่ะ
นะฮะเช่นมีการพายเรือว่ายน้ำ นะอย่างของฝรั่งที่เขา เจอหิมะถล่มเนี่ยเขาก็มีเล่นเจ็ตสกีมีเล่นไอซ์ฮอกกี้มาเรานี้เราไม่เคยรู้นะว่ามนุษย์เขาเตรียมซ้อมไว้ตั้งนาน
อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อปีนเขาเนี่ยเผื่อน้ำมันท่วมปีนเขาเนี่ยอยู่ตรงลาดพร้าวเนี่ยที่นี่ตึกนี้ยังมีไหม
ค่ะ
แต่พวกอยู่ที่นี่ยังไม่เคยไปลองปีนเขาไปปีนดู
ตรงนี้เหรอคะ
ปีนผานี่แหละ
หนูลองแล้ว
อย่าอย่า
ลองดูก่อน ลอง
นี่เราก็เตรียมไว้
ลองดูก่อนน่าจะไม่รอด
อ้าว เมื่อครู่นี้ผมพูดถึงว่าทำไงผู้สูงอายุหลายคนที่ญาติหลายคนนะ คนคนนี้รับรองได้เลยไม่มีโอกาสย้ายเลยเพราะยึดติดมากเป็นคนขี้กลัว
อยู่กับบ้าน
จะไม่ยอมไปเด็ดขาดตอนที่
ที่บอกที่อาจารย์บอกว่าข้าวของเยอะแล้วก็โจรชุกชุม
ฮะ ฮะไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นคือคนรวยคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ของบริษัทใหญ่โตในเมืองไทยนะแต่นี่คือญาติผมเป็นคนหนึ่ง
ค่ะ
คือรู้ที่รู้จักนิสัยเลยนะฮะแล้วลูกเขาก็กลุ้มใจมากว่าทำไงดี ว่าน้ำท่วมนะแต่คืออายุตั้งเกือบเจ็ดสิบแล้ว
ค่ะ
ยังไงไม่ยอมออกเด็ดขาด หัวดื้อสุดแล้วเป็นคนขี้เกรงใจขี้กลัวสุดจะแล้วไปไหนก็ไม่ไม่ยอมไปนะฮะ ก็ถามผมจะทำไงให้ให้แม่ออกมาได้ นะผมบอกทางนี้ แต่ญาติเขาเราบอกว่าให้ไปบอกกับน้องชายคือน้าเขาเนี่ยให้พูดอย่างนี้ แล้วก็ซ้อมเป็นน้าเขาอย่างดี น้าเขายังไม่เคยเชื่อ ก็ไปบอกว่า พี่ออกมาเหอะ บอกไม่ออกยังไงไม่ออก ก็บอกทุกคนเป็นห่วงเขาใช้รูปแบบของเขาไงทุกคนเป็นห่วงว่าห่วงอะไรไม่มีน่าห่วงไม่มีน่ากลัว นะฮะ บอกว่าพี่คิดว่าไม่น่ากลัวคือเขาเป็นพี่น้องกันเนี่ยกับน้านะ บอกว่าไม่น่ากลัวแต่คนอื่นเขาห่วงมากอะเขาไม่เป็นอันหลับอันนอนก็ไม่ต้องไปห่วงมาห่วงพวกเธอเองหรอก ไปมาเลยจะเอาเทคนิคของผมก็ตอนนี้ก็ คิดแล้วนะก็เริ่ม
ค่ะ
เริ่มเสียงเบาลง
ค่ะแล้วอาจารย์ใช้เทคนิคยังไงคะ
ก็เสียงเบาลงเนี่ยก็ใช้เทคนิคที่ผมพูดซ้อมมาตั้งเกือบชั่วโมงทีแรกไม่ยอมงัดมาใช้ ว่าที่ห่วงมากสุดคือตอนนี้น้ำมันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาถึงถึงหน้าบ้านถึงมาอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ย แต่ที่น่ากลัวคือไอสัตว์น้ำมันจะมาด้วยจะมีงูจะมีไอจระเข้จะมีพวก ไอ ไอตะขาบมาแค่นี้ออกไปเลยฮะ เห็นไหมไอชีวิตต้องอยู่รอดเนี่ยถ้าเรารู้จากตรงนี้ไงแต่เรามองไม่เห็น
ค่ะ อืม
คือไอ้ไฟเนี่ยที่บอกว่าไฟจะช็อตเนี่ยเรามองไม่เห็นมันนามธรรมนะฮะแต่ถ้าบอกว่าจระเข้อาจจะลอยมา
อืม
แล้วก็ไอ้งูเนี่ยเพิ่นผมรู้จักน้าคนนี้เขากลัวงูสุดไงงูจะลอยมาด้วยเลยขออพยพไปตอนนี้โชคดีไปอยู่สัตหีบ
เห็น ในข่าวมีวันนี้มีข่าวบอกว่ามีเอ่องู มีพิษชนิดหนึ่งหลุดออกมาอีก
ไม่มีงูไม่น่ากลัวหรอกงูงูเห่างูจริงๆแล้วงูเองก็หนีน้ำ
สิบห้าตัว งูงู ถ้าเกิดว่าสมมติว่า
ผมพูดไปตั้งนานแล้วฮะ
งูเองก็หนีนะถ้าเกิดว่าสมมติว่าในตอนที่เราอพยพออกมาแล้วไปเจอเขาโดยที่เหมือนแบบเขาป้องกันตัวเองเราก็ป้องกันตัวเอง
คือคุณผู้ชมถ้าเจองูที่อยู่บนน้ำนะฮะ จำไว้งูที่อันตรายไม่ไม่เคยมีอยู่ใต้น้ำมันอยู่อยู่ปิ่มๆน้ำเนี่ยคือไม่โผล่หัวมาอันนี้เป็นงูมีพิษ ถ้างูที่โผล่หัวมางูไม่มีพิษ เพราะนั้นงูไม่มีพิษมันก็หนีน้ำไม่ไปทำร้ายมันมันก็หนีมันก็ไม่ไม่เอา
แล้วงูมีพิษจะอยู่ใต้น้ำหรือเหนือน้ำนะคะอาจารย์
มันจะกลัวอะไรฮะ อยู่อยู่ปิ่มน้ำ
หมายถึงลำตัวด้วย
ก็จะมองเห็นฮะแต่หัวจะไม่โผล่มาฮะจะไม่โผล่มาแต่ถ้า
ลำตัวด้วย แล้วถ้าเรา
งูที่ไม่มีพิษจะโผล่มากลัว
ถ้าเราไปปะแหมกับมันล่ะคะทำไงคะ
ก็ เฉยๆนะฮะเปล่าคืออย่าไปจะไปแค่แค่จะมือไปจับมันจะไปนั่นแหละแค่แค่ยอมแพ้เนี่ยจะไม่ทำ
ยอมแพ้ ที่ทำไงคะ ให้เขาผ่านไป
นะ ก็ตอนที่มีมีคนที่บ้าขนาดคนบ้าที่อย่าเมาอย่าอย่าบ้าเนี่ย จะยิงคนทุกคนที่ตำรวจที่อยู่เอกมัยไง
ค่ะ
ก็คนยกมือเขาไม่ยิงอยู่ไป
ค่ะ
ก็คือท่านี้เป็นสัญลักษณ์ว่าไม่มีอะไรคือทุกอย่างเปิดเผยเนี่ยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้มันหลบหลีก
แหมอาจารย์ใครหันไปเจอมันก็ต้องตกใจเป็นธรรมดา
ก็เพราะไอ้ความตกใจไงไปเหยียบถูกหรือไปตกใจยิ่งตีมันมันก็มันก็ตกใจมันก็กัดเรา
สู้ ค่ะ
นะแล้วถ้าจะจับงูจำไว้อย่าจับหาง
จับหัว
จับหัวเลยฮะทำใจดีจับหัว
แค่คิดก็ออกจากบ้านแล้วดีกว่า
อ้าวอย่าถ้างั้นอย่าอย่าไปจับอย่าไปจับอะไรอย่าไปถูกแตะตัวคือจับงูจับหางมันแหละมันกลับมาฉกทันทีเลย เพราะนั้นไม่มีน่ากลัวว่าสัตว์มันก็ต้องการเอาตัวรอด
อืม
มันก็หนีความตายเพราะนั้น มนุษย์เป็นสัตว์เดียวที่ ไม่ต้องตายเพราะอีกความคิด
ค่ะ
ถ้าเราใช้สัญชาตญาณการต่อสู้ไม่ตาย เพราะนั้นก็เลยเรียนข่าวดีนะฮะว่าสัญชาตญาณการต่อสู้นั้นพรุ่งนี้ผมจะจัดโครงการในเรื่องของฟื้นฟูขวัญ
ค่ะ
หลังน้ำท่วมหรือเพิ่มฟื้นฟูขวัญเพิ่มพลังชีวิต
ค่ะ
ที่ศูนย์อพยพท้องฟ้าจำลอง
พรุ่งนี้เหรอคะ
หกโมงครึ่งไปฟรีเลยฮะ
หกโมงเช้าเหรอคะ
หกโมงครึ่งเย็นแม่หกโมงครึ่งเช้าผมไป
อาจารย์ต้องบอกว่าสิบแปดนาฬิกาสิ
อ่ะอ่ะแปดนาฬิกาครึ่งเนี่ยสามสิบนาที
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตอนเย็นนะคะ
ที่ท้องฟ้าจำลอง
ค่ะ
นะฮะ จะมีสองแบบนะฮะพรุ่งนี้ที่แรก คิดว่าจะเป็นจัดกับเรื่องเด็ก
ค่ะ
แต่ให้จัดกับพ่อแม่เขาก่อน ที่ท้องฟ้าจำลองก็มีประมาณร่วมร้อยกว่าคนไปก็ได้
ใครไปก็ได้ ค่ะ
แต่ผมจะจัดของสุดคนที่มาอพยพตรงที่อยู่พักพิงอยู่ตรงท้องฟ้าจำลองอยู่ตรงถนนสุขุมวิทเอกมัยหาไม่ยาก
ท้องฟ้าจำลองค่ะ ค่ะ
แล้วไปที่ห้องประชุมเลย ถ้าคุณผู้ชมที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้อพยพเนี่ยก็ไปล่วงหน้าสักนิดหนึ่งสักหกโมงเพราะอาจจะมีที่ ที่ไปนั่งก่อนเนี่ยเขามีแต่ผมจัดสองวันนะฮะอย่างน้อยตอนนี้สองวันก่อน
ค่ะ ก็คือวันพฤหัสกับศุกร์
พฤหัสศุกร์ หกโมงครึ่งหมด
ค่ะ
นะฮะแล้วถ้าใครต้องการให้ช่วยเหลือเด็กก็จะจัดเพิ่มวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆสิ้นนะฮะแล้วคุณผู้ชมที่ขาดอาหารก็ไปอยู่ที่ท้องฟ้าจำลองเขามีน้ำอาหารให้
ค่ะ อาหารให้ทาน
ให้ดื่มจนสบายนะ
ค่ะอุ้ย อย่างนี้อพยพไปก่อนแล้วกันนะยังไม่มา
ก็ควรจะไปอพยพแต่ถ้าไม่ปลอดภัยแต่คนอย่าไปเห็นแก่ตัวนะถ้ามีกินมีใช้ซื้อไปเถอะ นี่คนเห็นแก่ตัวเยอะพอรัฐบาลเขาสั่งน้ำเข้ามาสั่งไข่เข้ามาปรากฏตอนนี้ไข่เต็มหมดแล้วเปล่า
หมดเลย
ไข่ตอนนี้ไข่เมืองไทยขายเต็มเลยฮะน้ำออกมาเต็มหมดตอนนี้ไม่ขาดแคลนนี่แสดงว่ากักตุนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไข่ออกมาขายเลย ค่ะ ค่ะ ก็จำคุกนะคะ เจ็ด เจ็ดปีนะคะ สำหรับคนที่กักตุนแล้วก็ คิดราคาแบบโขกสับนะคะ เจ็ดปีแล้วปรับประมาณแสนห้า
นี่คือมองโลกแง่ดีไงว่า
ค่ะ
เรามีทั้งครั้งนี้เกิดสู้น้ำมีทั้งรับ บูแต่ตั้งรับแบบผมบอกจะไปตั้งทำกระสอบทรายมันตั้ง เหนื่อยจะทั้งหมดเรี่ยวหมดแรง
ตอนนี้ใครที่ไม่มีกระสอบทรายหรือว่าไม่มีพวกกำแพงที่กั้นอยู่หน้าบ้านนอนไม่หลับ
ต้องรบ ตอนนี้ไงว่าแต่รับเนี่ยก็แย่ไง
คิดว่า คิด คิดว่ามีแล้วจะรอด แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่รอดนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันมาจากตามท่อ จาก
พูดขึ้นมาได้อีกไงก็มองเหมือนน้ำพุขึ้นมาสวยยังไง
ตามใต้กระเบื้องถึงแม้ว่าคุณจะอุดท่อแล้วก็ตามน้ำก็มาจากกระเบื้องได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีถึงจะมีก็ไม่ได้รอด แล้วกระสอบทรายก็ไม่ได้กั้นน้ำได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ แม้แต่ไอ้ปูนแล้วแต่นะเพราะไอ้ครั้งนี้มันแบบไม่มีใครสามารถจะคิดล่วงหน้าไม่สามารถแก้ปัญหาได้ต้องวันต่อวันนาทีต่อนาที
ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมงต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษกันฮะมองโลกแง่ดีว่ามันมีดีดีบ้างในช่วงวิกฤตน้ำท่วมนี้
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้า หรือ เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ก็โทรเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงค่ะ